มีลูกสาวสี่คนบ่แม่บ่ สี่คนตอนนี้อยู่บ้านน่ะสามไปเฮียนหนึ่งคน เนี่ยเป็นอยู่บ่ ยังทันเป็น
ไหนอะแม่ไปไหนเราไปตามถ่ายแม่ก่อน
สวัสดีทุกคน
ไปไปไป มาน้องแสงมาดูหน่อยดิมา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 ไปเดี๋ยว
วันนี้ พวกเราชิมาแหย่ไข่มดแดง
ไปไปช่วยแม่แหย่ไข่มดแดงหน่อยไป
น้องบอกจะไปซื้อที่ไหนเนาะขนม
แล้วไปดูแย่
เอาจะกิน
อ่ะ
มาเป็นอย่างแม่แค่แม่แย่ก็
นั่ง แสง
โอเคแล้วเดี๋ยวผมไปใส่กราฟิกเอา
หิวคุไปแล้ว
ไปซอยแม่แล้ว
มีรังแต่ผมมีไข่เนาะ
ยังท่านมีเนาะ
แดงครับเลยโอ้
ไข่มดแดงไข่มดแดง
ไข่น้อยไข่น้อย
ไข่ผมใหญ่
เออว่ะ
พี่แต่แม่มันเนาะ
แม่มันก็กินได้บ่
ได้
แบบนี้กินได้ใช่ไหมต้มมันเปรี้ยวๆใช่ไหม
กินได้กินได้
ไปนั่งหยิบกินเลย
นี่ท่านเป็นไข่เนาะ
พี่เคยกินนะพี่เคยกินอยู่มันจะส้มๆอ่ะ
ไข่มดแดงทุกคนไข่มดแดง
ชีวิตนะครับเนี่ย
อยู่ป่าวิถีชีวิตน้ำปูน้ำปลาน้ำป่าน้ำเขา
บางล้างแล้วมันใบมันเขาเรียกว่าใบมันน้ำตาลแล้วใบมัน
อ๋อวิวนี่สวยขนาดเลย
นั้นแล้ว มันต้องใบเขียวๆทุกคนนะป้าเดี๋ยวเดินดูกัน โน่นน้องแสงใส่ถังรอ
ใส่เต็มคู่เลยเต็มถังแล้วนั่นนะเบิ่งหิ้วเดินจนบ่ได้เลยนะ
อะไรเต็มถังล่ะ
นี่นะ
ตาย
ไข่มดแดงนะ
ไหนดูดิไหนขอพี่เบิ่งหน่อย พี่เบิ่งหน่อย นี่ป่ะ ปลาสามตัวทุกคน ปลา
ไข่หนึ่งหน่วย
ใครหนึ่ง เขินกล้องเนี่ยเขินกล้องนะคนนี้นะไม่ยอมเดินไม่ยอมลงมาเท่าไหร่
โอ้นู่นโรงเรียนมันนะโรงเรียนมันนะ อันนั้นโรงเรียนบ่แสง
เขินกล้อง
โรงเรียนบ่นะ เขาเจ้ายังเรียนอยู่บ่เดี๋ยวนี้หรือว่ายังหรือเศร้าแล้ว
บ่
บ่ได้เรียนแล้ว เจ้าได้เรียนอยู่บ่เดี๋ยวนี้ บ่ได้เรียนแล้ว
อายุเท่าไหร่แล้วนะแสง14ป่ะ
อันนี้น้องสาวน้องสาวน้องฝนน้องลินนะครับ
13
ตอนนี้ก็พากันมาแหย่ไข่มดแดงนะอยู่น้ำป่าน้ำเขานู่นแม่เพิ่นก็มา
โอ้
แหย่ไข่มดแดงทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกัน
เดินตามไปดูกันครับ
ว่ามันสีได้อยู่บ่
เมื่อก่อนสมัยเด็กๆผมก็เคยไปแบบ กับยาย
โอ้ธรรมชาติดีขนาดงัวควายพื้นบ้านน้อง หลังนี้มั้งหลังหลังนี้หลังนี้ หลังนี้นะครับ วิวคือสุดยอดนะครับทุ่งนางัวควาย เขาก็หาอยู่หากินกันแบบนี้นะครับ ดีนะ เดี๋ยวกูหากินกับธรรมชาติเดี๋ยวเราไปเบิ่งเพิ่นอยู่น้ำป่าพอแล้ว น้องเข้าป่าเข้าดงแล้ว
เอางี้ได้ก้าวถ้าอยากรู้ว่ามีรังมดแดงไหมก้าวถอดเสื้อเดินเข้าไปในป่าดูนะ ถ้าถอดเสื้อแล้วเดินเข้าไปในป่าให้มันตามมากัดแสดงว่ามีรังอยู่
ผักขมิกลายโน บ้านนี้มีแต่ผักขมิก
เออบ่มีห้างแถวนี้
บ่มีบ่
จักไปเลาะไปทางหัวเขา
อ๋อ เดี๋ยวเราก็ตามติดแม่กับน้องแหย่ไข่มดแดง เดี๋ยวรอรุ่นอีกเทื่อหนึ่งเด้อทุกคนนะ ตอนนี้น้องก็เดินกับแม่ไปแล้วไปหา เลาะไข่มดแดง สุดยอดสุดยอด
แบบนี้เลยที่ต้องการ ไม่ยากหรอกแต่ถ้าลังต่อ
แดงก็เจ็บนะ
โอ้ดึงลงดึงลงเลยดึงเลยเอา
เอา
อุ๊บอุ๊บเอาแม่เออ
แสงแสง เอาดูแสงแล้วเอาไปไปไปน้องแสงไป
สุดยอดเลย
ปั๊บโอ้ไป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 
นี่
น้องแสงที่ยิบให้เบิ่งเลยยิบมดแดง
เออ
น้องวาง
ตาคู่มาตรง
ที่ไหนได้เดินหนีแล้วนู่นน่ะ
เอาคู่มาตรงเอาคู่มาตรงคู่มาตรง
เอาคู่มาโต้งบ่
มาตรง
ย่างหนีแล้ว
เดินหนีแล้ว
ยันหมดตอด
หมดกัดหมดกัดหมดนังตอดโมเมนต์ไม่งอด
กัด
มดมันไม่ใช่ตอด
<laughs> นี่อ่ะ
บ่มีไข่
โอ้นี่
บ่
อ๋อ
เขาหยอด
มีบ่
มันต้องทำแบบนี้
แบบนี้
ไข่น้อย
ป๊าดไข่ไม่มี
อ๋อ
มีแต่รังนะ มันยังไม่ทันได้
บ่มี
เอาหาห้างใหม่ไปเนี่ย
วาง
เออหมด
ป๊าด
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไข่ก็น้อยป๊าด
เพื่อสิได้กินเนาะ
เต็มหัวเลยแสงมาเอาไข่ไอเอามดเอาไข่เอามดแดงออกจากหัวแม่หน่อยดิ
เอาคุบ่
โอ้เต็มหัวเลยเนาะ ไปช่วยแม่หน่อยไป
โอ้คืน
เพื่อจะได้กินมดแดงนี่ทรมานเจ็บ
แม่นอยู่
ไม่ใช่มีหมากเลย มันไข่
ป๊าดเนี่ยรังน้อยรังน้อยมี3 ใบ
แง่มือแรกบ่นี่ลื่นได้นี่
เออจะแย่มันเละฝนมาตกมาเลย
อ๋อ
พี่เอก
ตื่น
ผมจะทำคอนเทนต์ความอดทนแย่เอานิ้วแย่เข้าไปในรัง
อ๋อ ลองดิ ถ้าทำได้อ่ะ
หมดเลย
พี่จะทำเหมือนกันเอาลิ้นแย่เข้าไป
ให้มันกัดเด้อ
เออ
โอ้นี่มันรังน้อยมันเพิ่งทำนี่รอหน้าฝนนะ
มันกัดแม่เหรอ
ไปเลาะเบิ่งทางฝนก่อน
ไม่ได้เนาะ
ผมว่า
บ่มีไข่เนาะ เห็นเขาเอา
ถ้าไม่ร้อนนะพี่เจ้าไก่จุดนี้มันทำเป็นจุดทำคอนเทนต์ได้นะ
ไว้เห็นเขาเอาลงไข่
จักก็จะเอาทางไหนเนาะไข่เนาะ
ในพวกแบบนี้
ใช่ใช่นี่
ไป บ่มันก็บ่ทันมีไข่เด้อทุกคนเด้อ เลาะหางะปู้งัวควาย
เนี่ยเข้าไปข้างในนี่ปิ้งปลาปิ้งไก่
ออกมาจากป่า
งัวควายที่เจ้าอยู่บ่นี่แม่
บ่ควายชนะเส
โอ้ควายมีหลายเจ้ามากเลยครับ
ออกมาจากป่า พี่จะทำอะไรหนูหรอคะ
เออ ถ้าพี่เจอหนูในป่า พี่จะทำอะไร
อย่างแรกก็ถีบหน้าก่อนเลยค่ะแล้ววิ่ง
ตกใจค่ะมาบ่
ตกใจหนูไปทำอะไรอยู่ในนี้
เฮ้ย ฝนครึ้มเฮ้ย
เอาแล้ว
เสียงรถตกหลุมเมื่อกี้เนี่ยบึ้ม
อ๋อรถเหรอ
เออ
นี่ต้องเดินลัดทงลัดดอนเข้าไปนะครับทุกคนสำหรับการ
โอ้มีหลายเลยในห้างนี่
อุ้ย 4-5 ลังเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะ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 
โอ้นั่นรังกำลังสุกเลยอ่ะ
เฮ้ยเยอะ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 
นั่นห้างหางบ่
รังกำลังสุกเลย
สวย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  จำเลยจำเลย
ป้าต้นนี้ต้นเดียวสูบซับเลย
โอ้
เบิ่งห้างนี่
เป็นต้นนี้เป็นซิปเลยอ่ะ
หลายห้างนั่นน่ะ
แม่บอกว่าขึ้นกันเองเหอะตอนนี้ มดตอดแล้ว
สุด
เทิงคนนะกำ
โอ้หลาย
ลังใหญ่ก็มีนะ
เบื้องนอกมันก็ไปทางพุ่น
กำลัง
มีว่าทางพุ่น บ่มี
มีทางน้อยๆแบบนี้มัน เดี๋ยวมันมีไข่
บ่ทันมีบ่
มันหาเฮ็ดมันมีไข่
นกบวงกิน
มันก็หาเห็ดนะทุกคน มันต้องมีแบบไอ้เยื่อขาวๆหลายๆเนาะมันจะเห็ดเนาะ
เออเยอะของเราหลายๆมันมีไข่
แสดงว่ามีแต่รังนะครับทุกคน
นี่ทางน้อยนี่ทางน้อยทางใหญ่ ทางน้อย
ต้องหาอีก
มันยังไม่มีไข่
ป๊าดเพื่อสิได้กินเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ วิวบ้านเพิ่นก็คักขนาดได้งามขนาด วิวล้านวิวอะ สวยเด็ด หมู่บ้านนี้แน่นอนเลยทุกคนนะสวยครับ
ยืนถือถังซื่อ
แนมแนมแนมหาใครอย่าเพิ่งยิ้ม แนมแนมกองนำเออ โอเค
ยิ้ม
ยิ้มนะยิ้มแก้มนี่
วิวหลังเขาน้องงามเนาะ
ข้างหลังสวยมากอะ
เออมันมีเป็น
วิวข้างหลัง
สวย
หมอกหมอก
มันไม่ใช่หมอกมันคือ
ที่ดิน ญี่ปุ่นมา
ฝุ่นโอเค มาลูก
โอเคเดิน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 
เดินมาลูก เอ้าแล้วสิเห็นแม่อย่าบอกออกแม่มาทางนี้เจ้าไปทางนั้น
ผมมันมีทางเข้า
ปีนปีนหมดเนี่ยปีนเลย
อ๋อออกทางพุ่นได้ อ๋อนั่นเดินอ้อมได้เด้อ แถวนี้มีคลื่นโทรศัพท์เลยได้ เห็นปะ มีอยู่ ใช่
ไม่เถิง ไม่มันเอาบ่ถึง
ไม่มันสั่นบ่
อืม
ไป ทางพุ้น อ๋อน้องก็เดินมาหาก่อนแล้วก็ ให้แม่แบบ มาบอกว่าอยู่หมองนี้หมองนี้บ่ แง่เป็นอยู่บ่ ยังทันเป็น
แย่บ่ได้
แง่บ่ได้ เอิ้นแม่เอิ้นแม่มาทางนี้ทางนี้มานะ เอิ้นแม่เพิ่นอยู่ทางนั้น อยู่ฟากนั้น ย่างมากก็เมื่อยหอบอยู่เด้ นี่ได้รุ่นอยู่นี่ อ้าวงัวเริ่มกลับเฮือนแล้ว งัวไทยเจ้าบ่นี่
บ่งัวเขา
อันนั้นคิงคองก็เข้ามาแล้วนะครับหนึ่งตัว เดินทะลุงัวไป
อะไรล่ะ มองไหน อ๋อตัวไหน โอ้ภูเขางามเนาะ เธอเลย ซื้อยังมาเนี่ย ผม อ๋อผมมีซื้ออีกแล้ว
ก็จะบ่ได้ตั้งชื่อเนาะหมาแมวเนาะ
แมวกับผมมีซื้อมากับผมมีซื้อ
หาแม่มาแล้ว บ่สู้นิยมตั้งชื่อเนาะหมาแมวเนาะ
แมวน้องนี่บ่มีชื่อเนาะหมาได้มีอยู่บ่
บักดำบักแดงบักลายบักจังแนวพันเลยเนาะ
ตัวนั้นคือก้าน
ชื่อการ
ตัวนี้เด้
อันนี้หมา
อันนี้ชื่อก้าว
อันนี้หมาเขา
<laughs> นี่หมาเขา
เอ้ยเพิ่งคุณอ่ะ
เทิงเทิงแล้ว
ผู้กะอ้าวกะมันเด็ก
แม่มาเห็น
เทิงไม้สั่น
อ่า
บ่ทัน บ่ถึง
มันเป็นยังไง
ไม้สั่นโพด
อ๋อ
ไม้สั้นเพื่อเอาบ่ได้
มันก็จะวิ่งตามเนาะ สองตัว
สรุปก็คือไม้สั้น
มันเป็นเพื่อนกัน
การกับข้าว
แต่ในถังน้องนี่ยังไม่มีเนาะ ยังไม่มีสักตัว โอ้โหโอ้โหหมาคุกหมาคุกโอ้โหโอ้โหหมาคุกดิน
หางใหญ่หางใหญ่หางใหญ่
โอ้
หางใหญ่หางใหญ่เลย
เออมีได้ตัวนี้
มีป่ะอุ้ยไข่ออกเลยเด้อไข่ออกเลยตัวนี้ไข่ตกเลยนี่
โห รังใหญ่ด้วย
เดี๋ยวมีไข่ใหญ่
ไข่ออกด้วย
โอ้รังใหญ่
เออ
มีอะไรตัวนี้
ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ตัวนี้ไข่ใหญ่ โซนนี้มีไว้โซนนี้
อย่างน้อยโพดเฮียหมด
ก็ยังน้อยเนาะ โอ้ยเสียดาย
แต่ก็ยังพอมีเนาะให้เห็น
อ๋อเฮียหมด
เสียดายดิ มีอีกเหรอ
น่าจะบอกว่าพี่ใช่ไหม
เอารอรุ่นหางนี้อีกเด้อ
จัดไป
นี่พี่
ฝาดใช้ได้วะ
แต่นี้ก็เห็นอีกแล้วหนึ่งหาง
ต้องสูงหน่อยมา
เอาแย่กูไก่ใช้ประโยชน์หน่อย
ฟาดไม่ถึงต่อให้ผมก็ไม่ถึง
เฮ้ย
อ๋อหลังนั้นได้หลังดู
เออ
หลังบนหลังนี้ได้อยู่ ข้างบนมีหลังใหญ่เลย โอ้
นี่ได้อยู่
มันห่างเลย
มันห้างแล้ว
ห้างแล้ว
โอ้เสียดาย
ห้างตรงข้างนี่ห้างคือกันบ่
ฮะ
ห้างตัวข้างนะที่จะแย่
มันมีสองหลัง
หางเลย
ห้างแล้วเนาะ
ทึ่งหุ่นแล้วตัวมันบ่ห่างตัวทึ่งหุ่น
มีละไข่ตัวนั้น
มา
เฮ้ยจัดดิไก่เอาดิเอาดิ
ลองดิ
ใช้ความสูงแม่ให้
ไก่ตัวใหญ่อ่ะ
มาเดี๋ยวผมขอลองดิ
เออ
ไม่ได้เราต้องขึ้นไปตรงนี้นี่ เหยียบไม้นี่
อะไรอันนี้ไข่ตัวนั้น
ขอลองเลยดิ
ถ้ายังไม่ถึงอ่ะให้ก้าวขี่คอ ขึ้นเลยวะ ขี่คอกันได้เลยวะ ดึงวะ
ถึงเนี่ยได้
อุ้ยไม่สั่นพูดเนาะแม่เนาะจงไว้มืออื่นมือใหม่เด้อ
โอ้ต้องไม้อีกสัก นั่นแหละไม้นั้นน่ะ เพียก
ฮะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เออแม่เฮ้ยได้เลย เออแม่ได้ไหมแล้วได้ไหมแล้ว
เออได้ไม้แล้วได้แล้วเปลี่ยนไม้
มันดอก
เปลี่ยนไม้
ดอก
แล้ว
ขึ้นเหยียบตรงแถวนี้นี่
ตอนนี้ก็
ได้
เห็นรังใหญ่นะครับ
เก้า
ผมย่านมด
แบบน่าจะแบบว่า
ผมย่านมันตอด
ได้ไข่ลายนะ
ไม่ถ้าเราอยู่ไม่ตรงอ่ะมันได้เป็นไร ได้บ่แม่อันนั้น
ลองลุ้นดูก่อน
เงี้ยนะฮักวะเด้
โอ้อันนั้นจะถึงเลยนะ
ถึงแน่นอน
เออถึงแน่นอน
มันดอก
เออแต่
ไม่นะสิฮะ
ออกมา เทใส่ถังก่อน มาช็อตเด็ดเลยนะเนี่ย
ตอนนี้เปลี่ยนไม้ละเปลี่ยนไม้ละ ย่านแต่ไม่หักปุปิต
ไม่น่าหักเนาะมัน
คว่ำลงมา
กังวล เก้าประคองหลังหน่อย
อ๋อมา
ประคองหลังไหม
ตอนนี้แม่
โอ้โหเป็นอะไร
ที่เราต้องอ้อมก็ด้วยทุกคนเพราะว่า
ประคองหลัง
ตาครับขยันก็พอแล้ว
มดแดงสิกัด
ถึงบอ
เนี่ยนะ
ตาครับขยันก็พอแล้ว
ตาครับขยังครับพ่อ <laughs> มันเป็นอย่างไรตาครับขยัง
เผื่อไว้มันหักมา
โอ้เพิ่งไม้มันฮักว่ามดมันกระกัดแหละเนาะ
ถึงบอแม่ มาเดี๋ยวผมเองดีกว่า ถื
ถึงไปถึง
อกล้องให้พี่มา
เฮ้ยเป็นเบ้าเคาะด้วยเคาะด้วย
ไฟช็อตหรือเปล่านะ
ได้บอ แบบนี้ได้บอทำสเต็ปนี้ได้ใช่ไหม
จัก
เคาะเคาะเคาะ
ทั้งเงี้ยเนี่ยเคาะไป
หนุ่มไทยมาแย่ไข่มดแดงให้สาวลาว นี่อ้าวแม่อ้าวแม่ ได้เบ้าไก่
ได้อยู่ครับ
จัดไป
ได้แม่มันเยอะเลย
ได้แต่แม่มันไข่มันร่วงพื้นหมดแล้วตอนนี้
เดี๋ยว
นี่แหละ
โอ้ยความมาฮัก
ถ่ายนั่นแหละเด็ดนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนี่น้องก็ได้เป็นมือกล้องด้วยสมัครเล่นด้วย ฝึกเป็นมือกล้องด้วยนี่
เหนือก็ตา
ในทางยังไม่มีในทาง ยังเป็นทางว่างเปล่าอยู่ <laughs> เป็นไงเป็นไง
อ๋อ
ไปดูผลงานก่อน
ได้เยอะอยู่แม่มันเยอะๆเลย
ตอนนี้มันเริ่มกัดผมแล้วนะมันกัดแล้วนะมันมาถึงเขาเลยนะ
ได้บอก
เร็วเนาะ
ไม่รู้ว่า ได้แต่ว่ารังแตกแล้วล่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ แต่ก็ไม่ได้แม่มันไม่ขึ้นมา
เดี๋ยวนะ
พอได้อยู่ไหม พอได้อยู่ มีอยู่ได้มีไข่อยู่ได้ มีไข่อยู่
เจอไข่ไหม
มีอยู่เจอ
ไข่แทบจะเบาบาง
นี่เด้ไข่มันนี่เด้นี่
ได้อยู่นี่
นี่ตากล้อง
เห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นปะได้ลายได้ลายดิ
ไอตอนเราไม่แย่เนี่ยมันก็ไม่กัดเรานะแต่พอเราไปแย่ปุ๊บไม่รู้มาจากไหนเลยนะ
เด็ดอยู่เด็ดอยู่ ได้อยู่ อ่ะ ต้องออกจากตรงนี้ก่อน
โอ้ตัวนี้มี
อุ้ยใช้ได้ใช้ได้เลย
ไข่มีทุกคนตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศการ
มา แต่ตอนนี้เข้าเกงในแล้ว
หาอยู่หากินหาไข่มดแดงนะโดยน้องแสงกับคุณแม่
สนุกสนาน ผมก็ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้มาแยงอีกอุ้ยรังใหญ่รังใหญ่วะ โอ้น้องชี้ให้รังใหญ่
ยังใหญ่
นี่
แล้วมันจะถึงไหมล่ะนะ
ถึงหมดนะ เดี๋ยวครับทุกคนผมขอเอามดแดงออกจากกางเกงก่อนอ้อ
อันน้อยๆได้ป่ะ โอ้ยแล้วเนี่ยเราเมื่อกี้เนี่ย
ปาดนี่เตี้ยๆเลยนี่เออนี่รังน้อยรังเตี้ยเลยนี่ ปาด
ไม่เป็นยาวโพดบัดนี้
ไม้มันยาวเกินไป
นี่บ่อ๋อนี่ไง
แม่ยาวเฮียลังต่ำบ่ได้
นี่ไงใกล้ๆเลยพี่เอก
โอ้โห
เที่ยวมีเอามือขึ้นไปล้วงก็ได้
อันนี้แม่แย่ไปแล้ว
แย่แล้วคุณ
แม่แย่ไปแล้วนี่ไง
อ๋อที่เราเดินไปแย่ฝั่งนู้นเออใช่
แม่เขาแย่ไปแล้ว
ย่ำเทิงห่างนะ
ใช่ไหมถึงปะ
พูด
บ่ถึง
สองห่างเลย
โอ้ กูไก่กูไก่ ขอด้วยขอแรงด้วย อีกสองหัง มาเลยไม่ถึง
ไปละ
มาเลยใช้ให้มันเป็นประโยชน์หน่อยดิความสูงอ่ะ โน่นโน่นยังไม่ถึงเลยแม่เขาบอก
มาไม่รอแป๊บนึง
เอาไปไปไป แม่บรรยากาศการมาแย่ไข่มดแดง ม่วนดีทุกคนสนุกสนานดีตอนนี้มดแดงกัดแข้งกัดขากัดอะไรวะแสงเป็นอะไรกัดอะไรวะ
กัดเสื้อกัดผ้าตุ้ง
<coughs>
หลัง
เดี๋ยวทุกคนนี้ได้ดูบรรยากาศการแย่ไข่มดแดงของพวกเรานะฮะกับทีมงาน เอาแม่กุ๊กไก่เอาเลย ฮึบ สองลังเลยใหญ่ๆเลยเด็ดเลย อย่างนี้ดิ อย่างนี้เลย
ใบไม้มันบัง
โอ้หมดกัดแข้ง
มันไม่ร้อน
หมดกัดแข้งกัดขานะทุกคน หมดกัดแข้งกัดขา แบบว่าหมดหลายอะ ฮะเห็นอีกแล้วป่ะ โอ้ขนาดอยู่ทางนี้ยังเห็นเนาะสายตาดีขนาด สายตากว้างไกล เฮ้ย
ไม่มี ตัวก็แบบ
ระวังตะกร้าหกเลย
บ่มี
บ่มี
มันไม่ร่วงเหมือน
มันไม่เหมือนอันเมื่อกี้เนาะมันไข่มันร่วงนะ
อันเมื่อกี้มันเห็นชัดว่าร่วงลงเลย
ลงพื้น
อันนี้ไม่มีเลย
บ่มีไข่ แล้ว
แม่อันนี้เป็นบ่
จบ
นั่นแหละยังไงนะ อันนี้
ทางไหนอันนี้ตัวแม่เจ้าแง่แล้ววะโอเมนแล้ววะ
โอ้ยทางใน
ตัวไหน
ข้างในอีกว่ะ
อยู่กกอก
อ๋อ
พุ่นวะ อ๋อมันมีได้หันเทิงหัน ข้างบนนู่น อีกหนึ่งหัง
มดกัดขาครับ เจ้าโดนกัดหรือยัง น้องแสงโดนกัดว่าไงโดนแล้วเนาะ แต่พี่นี่มันไม่กัดนะแต่มันเข้าไปในกางเกงแล้ว
ได้ละแม่บอกทำยังไงนะ
เดี๋ยวไปทางนู้น บอกเป็นอย่างแม่ผมได้คลิปสนุกสนานด้วย
จะได้เจอ
อันนี้ได้มันแก่หรือยังเนี่ย
อีหยังแก่
อันหมดทั้งหมด
ห้างมดแก่
ดูนั่นน่ะถ้ามันแก่ไอ้ขาวๆมันหลาย ใบไม้มันก็เริ่มแห้ง แต่ถ้าใบยังเขียวๆแสดงว่าเพิ่งมาทำ
แม่จะมาแย่ต่อ
ภาษาเฮ็ดมาบอกว่าทำยังไม่ใช่
บ่ง่ายเด้อกว่าสิได้กิน
ไข่น้อยอย่างนี้
เอาไปใส่
ฮะ
ใช่หรือไม่
เออ
เอาใส่คู่เอาเว้ยใส่ทางเอาบ่
เออเอาไปใส่
เออ
เออ
เฮ็ดท่าแย่ดูเฮ็ดท่าแย่ ได้อยู่บ่เฮ้ย
เก็บกองก่อน
มดแดงมันปีนจากขาขึ้นไปถึงคอแล้วมันค่อยกัดอ่ะพี่ มันไม่กัดตรงขามันปีนขึ้นไปถึงคอก่อน
อ่า ไหนล่ะ เยอะนะ พอกินแล้วบ่แม่บัดนี้ พอแล้วบ่หรือว่าสิไปแย่อีก
ไม่ไหวแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
พอแล้วเนาะ พอได้กินเลยเนาะ
ไอ้เก้า
เอ้ย อีหยังเอ้ยมานี่เอ้ย
น้องบอกให้ไปแย่ ถ่ายไม่ทัน ยูทูบเบอร์ไทยเสียท่า ให้รังมดแดง
เออ
มันแก่มันรังมันแก่แล้ว
เออ
ให้ดีนะแย่แล้วลงในถังเลยนะแล้วมาถังตกใส่หัวพอดี
ไปเมื่อบ่บัดนี้
เอามาแกงกับปลาคอ
เอามาแกงใส่ปลาคออ๋อผ่าน
ขอ
จบแล้วนี่ก็ถือว่า ได้แนวกินแล้วแรงนี้เนาะ สำหรับบ้านของน้องฝนน้องรินน้อง แสงนะก็ จริงๆเขามีอีกคนหนึ่งนะน้องเขาอะ ชื่ออย่างนะ
อ๋อ
ทองเนาะไปเฮียนเนาะ
อืม
อยู่เฮียนอยู่ไสนะ
มีปัญหา
บ้านธาตุ
ธาตุ
บ้านหาดบ้านหาดบ้านหาด
มันอาจ
บ้านหาดบ้านด่างเนาะ
อืม
ก็แสดงว่ามีลูกสาว4 คนบ่แม่บ่4 คนตอนนี้อยู่บ้านน่ะ3ไปเฮียน1 คน นะ น้องฝนไปส่งอยู่ตอนนี้นะฮะ อ้าวแม่บอกว่าสิพอเห็นอีก1หางอดใจบ่ได้ขอจัดอีกสัก 1ดอก
มัน ของมันก็ต้องจัดอ่ะถ้ามันเห็น
ด้านใน
เออมันเห็นมันก็ต้อง
อยู่ตัวไหนเห็นอีกแล้ว
เห็นมันก็ต้อง
เออ
แทงอ่ะเนาะ
โอ้ย
รังใหญ่ซะด้วย
หางใหญ่เด้อหางใหญ่เด้ออุ้ยเข้าได้บ่แม่ เอาไหม เอาไหม
ช่วยแม่ดัน
จัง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 
ข้างในเราก็มุนเข้าไปเอา
ได้ป่ะ
แจ้งไอ้สามเนี่ย
ลุ้นลุ้น
อันโค้งอย่างในมือเนี่ย
อ๋อแม่แย่ได้แล้ว
ฮะ เอาไม่เอาไม่เอาไม่
อะไรปะ
ไอ้สามเนี่ยอันในมือเนี่ยเขาห้องอย่าง
หน้าใครน้องฝนนะ
อันนี้เหรอ
อืม
ฟ้า
เออ
ก็ชอบยิ้มเหมือนพี่เลยนะ
เออ
ยิ้ม
เหมือนฝนนะ
เออฝนยิ้มนั่งเฉยก็ยิ้ม
เออแบบเนี้ยแบบเนี้ย
มองหน้ายิ้มปั๊บ
แล้วทรงยืน
น้องเล็กนี่คือคนเล็กสุดแล้วของบ้านนะ
แล้วทรงยืนทรงอะไรก็เหมือนกันเลยกับฝนอะ
โอ้ รถไถเฮ้ย
เขาเก็บอะไรแตงเหรอข้าว
มัน
อ๋อมัน
อ่า
แล้วฉันล่ะ
เออแกไม่ได้อยู่ด้วยหรอก
เฮ้ยหัวเราะอีกแล้วหัวเราะอีกแล้ว
เมื่อกี้ที่ถ่ายโอ้โหลืมอัดก็เลยให้น้องขุดใหม่
อะไรวะ มันต้องเละ เพราะรถเหยียบ ดูเขามาแต่นาเขาโน่นบรรยากาศดูทุกคน แม่ก็แย่ไข่มดแดงดูบรรยากาศ ไอ้ทางนู้นเอารถมันแก่มันมา นี่วิวนี้สวยเด็ด รถไถอามา
มาได้แล้วได้แล้วมาแล้วมาแล้ว
หลบแม่ก่อน
มาแล้ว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 มาตัวใครตัวมันตัวใครโอ้โหน้องวิ่งหนีก่อนเลย เฮ้ยนี่ทำได้ไงดิแสง
เอา แย่แล้ว
เอาไปเคาะเร็วแสงไปเคาะหน่อยเร็วเคาะไปเคาะตอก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 นี่
ได้ปะเนี่ย
อ๋อย่านย่านย่านไม่กล้า
ก็บ่เป็น
หมดกัดแข้งขาเว้ย
อย่าไปกลัวมันมดมันตัวเล็ก
น่าจะได้อยู่
ได้หลายอยู่แล้ว
กว่าเราเยอะ
กลิ่นหอมหูดังมากเลย
โอ้โห
คือ
กินแบบส้มๆอ่ะ
เออต้องหูดัง
ไอ้
กินแบบส้มๆ
ส้มไอ้ตัวมดกับไอ้ไข่นี่เขาเอาออกแล้วเขากินไอ้พี่เป็นใบๆนะ
ใช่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 
คือเขาเอาใบของรังมา
ไปกลับ <laughs> เริ่มไม่ใช่แล้วไป
ไม่
แล้วบัดนี้
มดนะที่บ้าน
เมื่อ
เจ้ากินแต่ว่าใบน่ะพวกเรากิน
ปาดูวิวบ้านเขาดิสวยมากเลยอ่ะ
ใบพวกเรากิน
ปกติพี่ไม่กินใบรังมดกินแต่หญ้า
หากินกันหลังบ้านเลยเด้อทุกคนนี่ก็ทุ่งไร่ทุ่งนา
กินแต่หญ้า
อันนี้ก็จะเป็นนาของน้อง
อ่ะ
น้องแสงน้องฝนน้องลินแล้วก็น้องบุตรด้วยนานี่ใกล้ๆกันเลยว่า
พี่เอก ไอเนี้ยเขามาแย่ไข่มดแดงไอเนี้ย
ฮะ
ไอเนี้ย
อะไรก็ไม่รู้
ไอ้นี่เอาไข่มาให้มดแดงกัด
ทุกคนดูทำว่านะข้างในไม่มีสักตัวเลย
<laughs>
นี่
สนุกสนานนี่ฮากันดี
แม่บอกว่าพอแล้วนะแต่มองซ้ายมองขวาเลย
พอแล้วแต่ว่ามองก่อนมองก่อนเพราะว่าถ้าเห็นคือเอาไงแต่ว่าจะกลับอ่ะคือถ้าเห็นก็ต้องแวะอ่ะมันเป็นเรื่องปกติอ่ะ
เสียดายของเลย โอ้โห
เนี่ยตอนนี้ก็สิกลับเพื่อนเลยเด้อทุกคนเด้อ
บรรยากาศภูเขา
บรรยากาศ เนาะ สนุกสนานกันเล็กๆน้อยๆนะฮะหาอยู่หากินนะ บ้านเราบ้าน ของน้องๆนะฮะจริงๆบ้านนี้มัน มีแต่สาวงามหลายคนแหละเดี๋ยวกิจกรรมก็จะจัดกันทีละคนทีละคนนะฮะตามสเต็ปเด้อทุกคนส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจ้า ฝากกดไลค์กดใจเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับ แสงเจ้ายืนตรงนี้ก็ได้ไอซีไทยกับงัวจังหน่อย
ปาด
ให้เห็นงัวด้วย
เขาสวยอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวแสงอย่าเพิ่งไปเด้อเจ้านะ
ยืนเยอะเลย
เขายังไม่ได้ถ่ายเลยจะไปไหนล่ะ
นี่
เอา
พี่ขอพาด้วย มันเดี๋ยวมันเข้ามือ
เออ
เหมือน
โอเค
เอา
เออสวยเว้ย เออสวยน่ารักดี
เขาแล้ว
ยิ้มได้ไหม ยิ้มดีๆอีโอเค ขอบใจขอบใจ ใจน้อง
งัวเจ้าวะนี่
โม
บ่ใช่เนาะ
เดี๋ยวผมมีคอนเทนต์จะให้น้องทำ เอาพวกพี่ข้ามไปก่อน
ทำอะไร
ให้น้องปิดรั้ว
อ๋อ
อันนี้ก็ไม้เอามาจากปิดรั้วใช่ไหมเนี่ย
เออ อ่ะปิดหัว
บ่ได้ปิดเอาเก็บที่เดิมใช่ไหม โอ้
เอา
จบเลย ไม่มีผลอะไรเลย น้องแสง
ไอ้ก้าวงานเข้า